ในคลิปนี้ผมได้ทำการเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันในเกม Minecraft ซึ่งผมทำได้แค่ห้าวัน เพราะว่าพื้นที่ผมมันเต็ม ใช่ แล้วตอนนี้เราก็พบกับซีรีส์เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวัน ตื่นขึ้นมาก็ไม่รู้หาเหวอะไรเลยก็นะนะ ผมได้ทำการเดินไปตัดต้นไม้ ผมเจอต้นไม้ใกล้ๆผมก็ตัด พอผมตัดต้นไม้อย่างพอใจผมรีบทำการคราฟเรือเพื่อจะย้ายเกาะ เพราะว่าเกาะนี้เนี่ยนะมันไม่มีอะไรมากเลยมีแค่ต้นไม้ ใช่ผมก็เลยจะย้ายเกาะแถมเกาะมันก็แคบมาก ก็ขี่เจอหินผมก็เลยแวะขุดหินสักหน่อย ใช่ เพราะว่าผมจะทำเป็นผมจะทำเป็นยุคหินละ หลังจากนั้นผมก็ทิ้ง ของไม้ที่เป็นไม้ผมไม่เอาผมไม่ต้องการ แต่ว่า ผมต้องการของที่เป็นหินไงล่ะ ใช่แบบกิซซิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหินมันมีหินนี่ต้องเก็บก่อนหินมันสำคัญ นี่เจออ้อยผมก็เลยเก็บไปก่อนละกัน เอาไว้ใช้ในอนาคตเผื่อเอาฟาร์มฟาร์มอ้อยก็ได้เองก็เลยเก็บไว้ ก็ผมเจอเหมืองแล้วผมเจอเหล็กด้วยผมดีใจมากผมเจอเหล็ก ใช่ผมกว่าจะเจอเหล็กมันนานมากเลยขุดอย่างสมใจอยากแล้วก็ไปเก็บเรือ ใช่ ผมกะว่าผมจะอยู่ที่เกาะนี้ แต่ว่าเกาะมันก็ยังเล็กเกินไปอ่ะผมก็เลยไปตัดต้นไม้ ระหว่างตอนที่ผมกำลังจะเดินไปตัดต้นไม้ต้นนั้นผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะดูจากวิดีโอเอานี้เอาเอง เสียงอะไรกันครับ ด้วยความที่ผมเป็นคนขี้ขลาดผมเลยปรับเสียงให้มันลดลง เลยเดินตามเสียงไปก็ลองหาดูว่าสาเหตุจากเสียงมันมาจากไหน มันแถวนี้มันก็ไม่มีน่ะ โอ้มันอยู่ไหน ผมเลยเจอแล้วเจอตัวแล้วผมเลยจัดการมันมานี่ ตายตายใช่ตาย ในที่สุดตัวนั้นจะตายจากว่าบริสุทธิ์ออกมาจากไหนบริสุทธิ์บริสุทธิ์มาจากไหนก็ไม่รู้เอ้ยอย่าตามมา ผมก็ปิดชีพของมันใช่มันตายแล้ว ผมเลยรู้สึกว่าน่าจะปลอดภัยแล้วแหละ ผมเลยเดินไปตัดต้นไม้อีกครั้งใช่ ด้วยความที่มันมืดแล้วผมเลยรีบทำการคาบเตาเผาเพื่อที่ผมจะเผาอาหารเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมหิวมากเลยอะนะ ผมก็เผาเนื้อวัวไปแต่ว่าอาหารผมจะไม่เพียงก็รีบปรับท็อตเพราะว่าผมคนเป็นคนขี้ขลาดผมไม่อยากให้ monster เกิดแถวนี้ ผมเลยวางทอดเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสว่างจ้าเหมือนพระอาทิตย์ไม่ใช่ไม่โอ้ ผมเจอหมีซอมบี้ โอ้ my god อาการอย่าไม่ปานีเลย ใช่ผมไม่ปานีแล้วมันเป็นหมีซอมบี้ไงมันกัดผมโคตรแรงเลยนะกัดหรือตีก็ไม่รู้นะมันพูดว่าชีวิตนี่นะแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็จะมาทำร้ายผมเร็วผมเลยรีบตักตั้งบล็อกรอเลยมันก็จะมาทำร้ายผมเลยอ่ะดูเหมือนว่าเขาน่ากลายเป็นซอมบี้เรียบร้อยแล้ว ผมเลยจัดการเขาอย่างไม่ปานี ก็เหมือนกับหมีแหละ เออผมพอมันปลอดภัยแล้วผมก็รีบลงมาแล้วก็มาสำรวจดูดิมันจะมีใครอยู่ไหม แล้วแล้วผมก็ไม่เจอจะมีซอมบี้สักตัวผมก็อ่ารู้สึกว่าวางใจมากเลยผมบอกว่าวางใจใช่ไหมแต่ว่ามันยังมีซอมบี้อีกตัวหนึ่งผมเลยจัดการตายซะ โอเคหลังจากนั้นผมก็เจออีกตัวแล้วแต่มันมันมีเยอะเดี๋ยวนี้มันมีเยอะเกินไป ผมก็วิ่งไปหามันเพื่อจะเข้าไปกอดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมก็แค่ มันมีสองตัวโอ้ my god ผมผมเลยวิ่งหนีผมคนขี้ขลาดผมเลยวิ่งหนี ผมก็ทำใจอยู่นิดนึงโอ้มันมีเสริมโอ้โอ้ my god มันมีเสริมผมผมเลยทำใจได้แล้วนิดนึงนะผมเลยจะไปปะทะกับมันสักหน่อยมามาต่อหมัดฟันต่อฟันเอ๊ะไปเลยเอ๊ะใส่ไปอย่าเข้ามาอย่าอย่าเออติดติดไม่ไม่ไม่อย่าอย่ารีบวางบอกรีบ มันมาแล้วตายใส่จะงูตายตายไปหมดเอ้ยมันไปตัว มานี่สิไม่มาใช่ไหมเดี๋ยวไปหาเองก็ได้เดี๋ยวพี่ไปหาเองก็ได้นะมาน้องมามาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นคนอะไรมันมาแล้วตายใช่เจ้างู ตายเหมือนตัวแรกเลยเจ้างูไปตายตายเรียบร้อยเย่ แต่ว่ามันกลับมีตัวอีกตัวหนึ่งแต่ผมไม่แก้ไม่กล้าเข้าไปแล้วผมกลัวมันจะสปาวแล้วก็ลอยหลัง ผมเลยได้ทำการเผาเหล็กรอเฮ้ยอย่าเพิ่งมานั่นไงตัวหนึ่งแต่ว่า ผมน่ะนะ ใจกล้าพอละมามาเดี๋ยวครับก็มาดิครับเอ๊ะตายชักจูตาย ตายสิอย่าหนี วิ่งโคตรเร็วเลยรู้สึกว่าตอนนี้ผมน่ารู้สึกวางใจมากเลยเพราะว่าแถวนี้ยังไม่มีซอมบี้เกิดผมก็เลยวางใจผมก็ยืนรอให้มันซอมบี้สปาว เพื่อผมจะได้เอาเวลแต่ว่า ผมอะนะ เห็นตัวหนึ่งแล้วแต่ผมจะไม่ไปหาผมขี้ขลาดไงล่ะผมเลยทำปักปั้มรอใช่ ทำรอ ทำทำทำแค่นั้นผมก็ทำเสร็จแล้วผมก็ เอ เอฟ เค แล้วก็ไปดูน้องหมาน้องแมว ระหว่างที่รอใช่ วันที่สองก็นะ ผมได้ทำการขุดเพื่อจะย้ายเกาะแล้ว เกาะนี้มันไม่จำเป็นที่เราต้องอยู่ เพราะมันแคบเกินไป ดูสิเกาะมันเล็กเกินไปนะนะ ผมก็เลยขุดไม้ ผมไม่อยากเสียไม้อ่ะ มันเปลือง เออมาถึงเกาะใหญ่สักที ผมก็เดินทำการเดินไปเก็บอ้อยสักหน่อย แต่ขอขุดเรือแป๊บ เออ ใช่ เราต้องเก็บเรือไว้ เราไม่อยากทำเรือใหม่เราขี้เกียจเราก็ไปเก็บอ้อย <coughs> ตอนนี้ผมก็จะทำการพยายามขึ้นระบบให้ได้ มันยากลำบากมาก ใช่ มันก็ไม่ลำบากหรอก แต่ผมแค่พูดไปอย่างนั้นความโชคดีอยู่ ผมได้ทำการเจอแกะแล้วไง ผมดีใจอย่างมากเลยกว่าจะเจอแม่ต้องมาอยู่ก่อนนี้จะเจอ ผมก็เลยรีบทำที่ตัดขนแกะ แล้วก็วิ่งไปหาเพื่อจะเข้าไปต่อยไม่ใช่ไม่ใช่ไปตัดไปตัดเออ ผมได้ผมจะเก็บขนแกะไปมากๆเพราะว่าผมได้ทำการลงมอดหนึ่ง มันจำเป็นมากขนแกะ ใช่ เพราะว่าผมลงมอดกระเป๋าไงล่ะ มันจำเป็นสำหรับผมเพราะว่าผมเป็นคนชอบที่เก็บของเยอะมากเลยลองไปดูดิว่าการทำกระเป๋าทำยังไง ผมเจอแล้ว มันต้องใช้หนังสี่อัน ผมเลยเจอลามะตัวหนึ่งผมก็เลยจะไปจัดการสักหน่อย เออก็น้ำลามะเราขอโทษนะที่เราต้องฆ่านาย แต่ว่านายต้องตายแล้วแหละอีโง่ไปตายผู้รอดชีวิตผมเลยเดินเข้าไป แต่ว่ามันไม่ใช่ มันคือซอมบี้ตำรวจ ผมเลยจัดการมัน เอ๊ะ ตายใจซอมบี้ตำรวจโง่ ตาย ตาย อ้าตะกายยาคายเย็ดไม่นะหัวทางไปแอบก็ได้ นี่ อุ้ยเหมือนผมจะได้อาหารมาแล้ว ผมได้ ผมมีระเบียงแล้วแหละ ก็หลังจากที่เดินทางเดินไปเดินมาก็ได้เจอกับเกาะใหญ่มาก ใช่ ผมมีความคิดที่แบบผมอยากอยู่ที่เกาะนี้แบบจริงๆเลย ใช่ ผมก็เลย เอ๊ะมีบ้านด้วย ผมเลยลงรีบลงไปเลยรีบไปหาบ้าน ใช่แล้ว แล้วว่าผมเจอกับซอมบี้ตัวหนึ่ง ใช่ ผมเลยจัดการ ตายใช้จะงู ไม่ มันวิ่งเร็วเกินไป ผมสู้ไม่ไหวต้องรีบลงน้ำ ว่าลงน้ำนะนะ มันเป็นจุดอ่อนของมันไงล่ะ จุดอ่อนของมันก็วิ่งช้าในน้ำ นี่มีดีแค่พื้น โอเค ได้เวลาวิ่งไปหาบ้านหลังนั้น ผมก็ให้บ้านหลังนั้นนะนะ เป็นบ้านของผมเลย อาศัยนะ อาศัย ก็ไม่รู้ว่าจะชั่วคราวหรือเปล่า เพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะผมเพิ่งทำได้แค่ห้าวัน ใช่ ผมก็ลองเปิดประตูไป ก็มีกล่องนึงอ่ะ เออ มีถ่านด้วยนะ ผมก็ขุดขุดออกไป เออ แล้วก็จะขุดนี่ได้ถ่านมา ขุดไม้ด้วยที่ผมตกแต่งอะไรบ้างเสร็จแล้ว ผมก็ได้ทำการรีบนอน ใช่ ผมอยากไปวันต่อไปแล้ว ผมก็นอน แหละ อ้าววันที่สามจนได้เออผมโคตรเมื่อยเลย ผมเลยได้ทำการ มาแคปเถอะ ผมจะทำโซเวลนะผมจะไปขุดดินสักหน่อยเพราะว่าผมกะว่าผมจะทำ ฟาร์มข้าวบนน้ำนะนะคิดออกว่าผมลืมตัวไปว่าผมต้องการทำกระเป๋าผมก็เลยรีบทำกระเป๋าอย่างรวดเร็วใช่แล้ว นี่ นี่ทำอย่างนี้โอเคแค่นี้แหละก็ ที่จริงไงนะกระจกยังไม่พอไงล่ะผมก็เลย เอา นี่มาเออเผาจากกระจกอีก ก็รอก็รอรอกระจกกระจกเผาให้เสร็จอะ โอเคหลังจากชิ้นส่วนกระจกครบแล้วก็ได้ทำการไปหาดอกไม้สีแดงก็เดินทางว่ายน้ำไป เออ ก็ไปเกาะฝั่งนู้นนะ มันมีวัวด้วยไงผมก็เราไปหาดูวัวอาจจะ drop ไม่ใช่วัวไม่ drop หรอกวัว drop แค่เนื้อกับหนัง ก็หาไปหามาก็เจอสักทีโอเคผมเลยขุดเก็บมา อันนึงอันเดียวพอเพราะผมมีอันนึงอยู่แล้วผมมีอยู่แล้ว ผมเลยเก็บมา ก็ ที่ผมจะเอาดอกไม้ไปทำอะไรไม่ใช่อะไรมากผมเอาไปทำเตียงไงเตียงสีแดงอ่ะ ใช่มันจำเป็นที่ต้องทำเตียงสีแดงไม่รู้ทำไมอืมทำเตียงสีอื่นไม่ได้หรอ รู้ทำได้แต่ผมก็ไม่รู้เป็นอย่างเงี้ยเออแค่นี้แหละ เย้มันไม่มีอะไรมากมันก็แค่นี้แหละผมเลยลองดูที่มันขาดอะไรอีกไหม มันขาดกล่องแล้วมันขาดทองด้วยแล้วทองผมยังไม่มีเลยผมเลยเก็บรีบเก็บของไปเพื่อจะไปสำรวจด้านล่างหน่อยก็ไม่ได้นะไม่ได้ไปหาถ้ำนะแต่ ไปหานี่แทนนะไปหาขุดจากด้านล่างบ้านเราเองพร้อมเราก็รีบลงดิ่งไปด้านล่างเลย ใช่แล้วผมหวังว่าผมจะไม่เจอลาวานะผมหวังว่าอย่างนั้นใช่แล้ว ก็วางบันไดไปด้วยก็ขุดไปด้วยไงลงดินไปเลย จนถึงวัยสิบเอ็ดอ่ะเออเพราะว่าวัยสิบเอ็ดผมจะได้เจอเพชรไปด้วยไงจะได้เจอทองไปด้วยเออหลังจากที่ผมลงดินผมก็รีบทำการทำไอ้นี่เป็นห้องอ่ะห้องเก็บพวกแร่เก็บพวกอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็รีบทำไป ให้มันกว้างๆหน่อยนะนะ ใช่แล้ว แต่ว่าผมก็ได้ทำการขึ้นก่อน ใช่แล้วผมจะเอาไปเผาของหน่อยเผาพวกเหล็กที่ผมได้มาจากการดิ่งที่เสียงบางตัวอะไรสักอย่างก็ตรงไม่รู้นะผมเลยลองมองข้างๆบ้านเราเอ๊ะแต่ว่าผมได้เจอกับ ชาย ผมเลยพูดไปทักทายเขาสักหน่อยไอ้มานี่หน่อยสินี่ตายใจเจ้างูตายตายไปใจงูตายไอ้งูตายตายยังไม่ตายอีกมันอืดเกิน โอเคตายแล้วทีก็เอาเวลหน่อยน้ำก็รีบรีบทำการตักน้ำมาแล้วก็ลงดินแต่ว่าการลงดินครั้งนี้ผมจะขุดอีกฝั่งหนึ่งใช่ผมต้องการวางตรงน้ำผมจะได้กระโดดผมจะได้ไม่ต้อง ลงบันไดไปมันเสียเวลามาก ผมก็จะดิ่งไปเลยดิ่งพัเวลาที่ผมนั่งขยายห้องแล้วแหละ ได้เวลา ก็ขุดไปนานๆผมก็ฟาร์มหินด้วย เพราะว่าหินผมก็กำลังคิดอยู่ว่าผมจะเอาหินไปอะไรทำอะไรดี ก็ผมก็เลยคิดเอาว่าผมจะเอาหินไปทำรั้ว ใช่แล้ว เพื่อผมอาจจะสร้างบ้านอีกก็ได้ผมเพื่อผมอาจจะไม่ได้อยู่บ้านนี้ ผมก็จะ เอาหินไปเยอะเพื่อจะสร้างรั้วแต่ไม่ใช่ part นี้นะ ไม่รู้ part ไหนเราจะขุดเดี๋ยวสนใจอยากผมก็รีบนอนทันทีเลย เพื่อจะไปวันที่ สี่มันว่าวันนี้ผมผมรู้สึกว่าผมจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ ผมเลยลองไปสำรวจดิอ้ามันเป็นเสียงซอมบี้อยู่ด้านหลังมีหมา ผมเลยขี้ป๊อตพอไป ผมไม่กล้าออกไปแล้ว ผมก็เลย มาขุดใต้ล่างดีกว่า เออ มาทำต่อ เราจะรีบหาเพชรอะไรพวกนี้ แต่ก่อนอื่น เราต้องมาทำ pickaxe ก่อน เพราะว่าตอนนี้ pickaxe ผมเหลือแค่อันเดียว ก็คือ pickaxe เหล็ก รีบลงมาแล้วก็รีบขุดเป็นก้างปลาเลย ก็ไม่ได้ก้างปลาแต่แค่ก้างปลาสองบล็อก มันก็ไม่ต่างกันแหละ เออ ก็ขุดไปนานๆน่ะนะ ขุดไปถึงยันวันที่ห้าเลยแหละ ผมซึ่งผมใช้เวลานี้แบบโคตรนาน เพื่อที่ผมจะหาทองและเพชร เสร็จแล้วผมก็ขุดไปเรื่อย ความ ไอ คิว สองร้อย ผมได้ยินเสียงน้ำผมเลยลองขุดไป และซึ่งก็เจอจริงด้วย ผมเลยดีใจมากกว่าจะเจอถ้ำเพราะว่าผมขุดมาตั้งนานผมไม่ได้เจอถ้ำเลย ผมเลยขุดมาเป็นกิ้งกิ้งไอ้ก้างปลาเลยอ่ะเออ ผมเลยเดินลองเดินเข้าไปสำรวจแต่ว่าผมก็ได้เจอกับ แร่ แค่แร่รูบี้อ่ะมันสามารถ craft เป็นชุดเกราะได้ มันเป็นชิ้นส่วนเอาไว้ craft ชุดเกราะนะ มันเป็นชุดเกราะที่แบบโคตรดีอ่ะเออดีจริงๆอ่ะแต่ว่าผมได้ยินเสียงซอมบี้ผมก็เลยจัดการตายใส่จมูกตายควายงูอ้าตายซอมบี้เหมือนจะได้ยินเสียงอีกตัวหนึ่งแต่ผมก็ไม่สนใจ ผมก็ฆ่าไปแล้ว แต่ว่า มันมีซอมบี้ออกมาสองตัวอู้มันมีสองตัวนะ ผมเลยลองมาแอบตรงนี้ แต่ก็ไม่มีผมต่อไป ผมก็เลยอ่ะจัดการก็ได้แต่ น้ำมันไหลอ่ะผมเลยจัดการลำบากหน่อย ผมก็ว่าผมจะปิดน้ำแต่ไม่ดีกว่า ผมกลัวที่จะเดินที่จะโดนซอมบี้เดินมาหาเรา ผมก็เลยเปิดน้ำทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ ก็ฆ่าสำเร็จ อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว ตายซะ ตายซะสังงูโอเค ตายสักที ก็ ในนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มีเหล็กด้านหน้าของโคตรดีแล้วก็ ผมก็เลยสำรวจต่อไป เอ๊ะผมไม่รู้สึกไม่กล้าเลยผมขี้บอส ใช่ผมขี้บอสไงเออแต่ทุกคนก็รู้ ใช่ไหมตาของผมได้ไปสะดุดกับทองไงล่ะ ผมดีใจมาก ผมกว่าจะได้ครับกระเป๋าสักที ผมเลยรีบ แต่ว่าผมก็มาสำรวจด้านในก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมกลัว กลัวมีอะไรมาหลอยหลังเราก็ ขุดเหล็ก ใช่ไม่แค่ก้อนเดียวก็ไม่เป็นไร เพราะว่าแถวนี้มีเหล็กเยอะ เออ แร่นะต้องใช้เพชรนะ ใส่ต้องใช้เพชรขุดแต่แร่นี้ไงล่ะที่เราต้องการโอ้ ไม่กว่าจะเจอมันนานมากเลยนะ อันนี้บอกเลยว่าการลงถ้ำครั้งนี้ผมขุดเป็นมาเป็นหลายชั่วโมงเลย ใช่แล้วผมขุดมาเป็นหลายชั่วโมง ผมก็ โคตรเมื่อยนะการขุดอ่ะ ขุดถ้ำนี้อย่างสมใจอยากอ่ะผมเลยได้ทำการกลับบ้านดีกว่าแล้วก็ปิด ใช่ผมไม่อยากให้ตัวอะไรมาหาบ้านผมหรอก ผมกลัวไอ้ซอมบี้ตัวหนึ่งอ่ะซอมบี้ตัวนั้นน่ะมันน่ากลัวมากเลยนะซอมบี้ตัวนั้น มันสามารถระเบิดได้ ใช่แล้วพวกคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ถ้าเกิดพวกคุณไม่ลองมาเล่นบอลนี้เองเอาเองใช่มัน ลำบากมาก ใช่แล้วผมก็ part หน้า part หน้าผมอาจจะลง mod อีกตัวหนึ่งก็ได้เดี๋ยวทุกคนก็จะได้รู้ แล้ว part หน้าขึ้นมาผมก็รีบดูสูตรดิ หลังจากที่ผมหาวัตถุดิบครบสักที นี่ไงครับได้แล้วผมดีใจมากเลยผมรีบครับทันทีแล้วก็โอ้ดีใจ มันสามารถ ใส่ได้ใช่ไหมเอ๊ะทำไมใส่ไม่ได้วะ มันสามารถวางได้ด้วยกด shift แล้วก็กดคลิกขวามันสามารถวางได้ด้วยก็เท่ กด shift กดคลิกขวาเพื่อเป็นการสะพายก็เท่เลย ผมเลยโอ้ผมจะผมจะใส่กระเป๋านี้ไปนานๆ ใช่ผมกะว่าผมอาจจะใส่กระเป๋านี้แล้วก็อัปเกรดอัปเกรดก็ได้นะมันน่าจะอัปเกรดได้นะ ใช่ไหมมันจะอัปเกรดได้ นี้ผมก็รู้สึกว่าเริ่มใจเริ่มกาแล้วผมเลยลองไปฟัดกับหมากับตำรวจซึ่งหมากับตำรวจมันวิ่งโคตรเร็วเลย ดูว่าหมามันวิ่งเร็วกว่าตำรวจนะแต่ว่าหมาก็ฆ่าง่ายมากแต่ว่าตำรวจสิฆ่าโคตรยากเลย เจอผู้ชายคนหนึ่งเขาใส่หน้ากากแก๊สผมคือแบบว่าผมดีใจมากเลย นี่เขาดอกให้เราด้วยผมดีใจมากผมเลยมาลองทดสอบใส่ดูดีกว่า ใช่แล้วผมก็ลองใส่ดู แม่งโคตรเท่มันโคตรเท่เลยว่ะ ผมดีใจอย่างมากเลยแต่ว่าผมจะไม่ใส่ใน part นี้ใช่แล้วผมจะใส่หมวกเหล็กธรรมดาก่อน เพราะว่า ไอ้หมวกเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะเพราะว่ามันจะมันจะใช้ที่อยู่กับอันตรายอ่ะ มันที่ไหนนะเดซซีดเหรอจำไม่ได้อ่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ผมก็รีบเก็บหมวกใบนี้ไปมันสำคัญจริง ใช่แล้ว ถ้าเกิดมันหายเมื่อไหร่ก็มันก็ไม่ดีนะเพราะว่าจะไปสำรวจที่นั่นไม่ได้ เดดซีดละมั้งนะ โอเค มา ได้เวลาทำขวานเหล็กแล้วเราต้องทำให้เหล็กเป็นทั้งตัว แต่ยกเว้น shovel ใช่ shovel นี้ยังไงมันก็ไม่ต่างกันแหละ shovel เหล็กกับ shovel หินมันก็ไม่ต่างกันแหละ ใช่แล้ว ทำกล่องเพิ่มนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ของผมโคตรมีเพียบเลย ก็เก็บของที่ไม่จำเป็นก็เก็บไป ผมผมกำลังขุดผมกำลังขุดดินอยู่ดีๆนะ มันกลับได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง มันเหมือนจะเรียกผมให้ไปหา ใช่แล้ว ผมก็ไม่สนใจ ผมก็ทำเป็นขุดไปเรื่อยๆ ก็ขุดไปเรื่อยๆนะ ขุดดินนะนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ แต่ผมรู้สึกว่าเริ่มอดทนไม่ไหว ผมก็ ผมพยายามที่จะไม่สนใจมัน แต่ถ้าว่า ผมก็อดทนไม่ไหว แต่ว่ามันเจอซอมบี้ตัวนี้น่าเกลียดน่ากลัว โอ้อย่าเข้ามา ซึ่งแบบว่ามันตีโคตรแดงแต่ไม่ค่อยแรงมากหรอกนะ แต่ว่า มันทำให้ผมตกถ้ำ ผมแบบผมได้ยินแต่ด้านหลังอู้ซอมบี้ตั้งหลายตัว อย่าอย่าผมผมคนขี้ขลาดมากเลย ผมก็ได้จัดการด้านบนหัวนี่แหละเออมันเป็นความคิดที่ดีที่สุดแล้วผมได้ทำการตะเกียกตะกายเพื่อผมจะขึ้นด้านบน ใช่แล้วผมจะไปจัดการซอมบี้ตัวนั้น มันทำร้ายผม ผมก็จะทำร้ายมัน แต่ว่าผมไม่เจอมันแล้ว ไม่รู้อยู่ไหนอ๋อมันอยู่ด้านหลังผม มันจะลอยหลังผมนี่เอง นี่ไง แล้วพอจอดพอเจอช็อตเมื่อกี้ไอเจอพอเจอช็อตนั้นอะ ทำให้ชีวิตผมระแวงขึ้นเลย อืมซอมบี้เหรอไม่อย่าเข้ามานี่ผมในที่สุดผมก็มีโล่นะที่จริงผมก็มีโล่ตั้งนานแหละ ผมก็ตัดต้นไม้ให้ไม่มีอะไรมากก็ฟาร์มไม้ไปเรื่อยๆผมกะว่าผมจะทำบ้านใหม่ แต่มันมีซอมบี้ใหม่อีกแล้วเอ้ย วางแผนแล้วแหละที่ผมจะสร้างบ้านผมจะได้รู้ว่าสร้างบ้านขนาดไหนรู้ว่าสวยหรือไม่สวยก็ช่างมัน แต่ขอให้มันมันปลอดภัยก็พอใช่แล้วเดินมาผมไม่รู้ผมเจอกับบอสนะผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรให้ทำอะไรให้เขาโกรธหรือเปล่า แต่อยู่ดีเขาโกรธโกรธใส่ผมอ่ะผมก็เลยโกรธใส่เขายี่ยี่ตายซะเจ้าบอสทหารตายซะแต่ว่ามันอึดมากเลยนะ คือแบบว่ามันอึดโคตรๆอ่ะนี่เนี่ยมันอึดมาก ผมตีแบบกระโดดไปตั้งหลายครั้งว่ะมันยังไม่ตายอ่ะ เออเฮ้ยตายเถอะขอร้องมันก็รับ damage ผมไม่ไหวแล้ว มันเลยทำการ ตายไงล่ะ ใช่แล้วผมดีใจมากอู้นี่มันชุกเกาะนี่มันชุกเกาะโคตรแรงเลยนี่หว่าเฮ้ย แม่งของโคตรดี ผมดีใจอย่างมากเลยนะเพราะว่ากุ๊กชุดเกาะเนี่ยมันดีมากจริงมันอึดมาก ผมดีใจมากเลย แต่ว่านั้นถ้านั้นผมก็ขาดแค่ชุดเกราะแล้วก็ กระเป๋าไม่ได้กระเป๋าหรอกกางเกงแล้วก็หมวก ไอ้กางเกงผมมีแล้วหมวกกับรองเท้าสิแล้วก็ชุดเกราะ แค่นั้นผมก็ขาดแค่สามอย่าง แต่ว่ามันใกล้พังแล้วไงกางเกงผมอาจจะทำคราฟมาเพิ่มก็ได้ ผมก็ตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆนะจะทำบ้าน แต่ไม่ใช่ part นี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับก็รอ part หน้านะว่าเราจะทำอะไรแล้วก็ไม่รู้นะ part หน้าเราจะทำอะไร ก็ไปละ bye.